แบบฝึกนี้เราใช้แบบฝึกเรื่องในเรื่องของปฏิกิริยานะครับ เพราะว่า จะมาให้นักกีฬาไม่เห็นลูกในขณะที่เราจะส่งลูกให้เขา นะครับ เพราะนั้นข้างหน้าเนี่ยเราจะมีฉากกั้น พอเราส่งลูกออกไปแล้วเนี่ยปั๊บนักกีฬาต้องใช้การตัดสินใจที่รวดเร็วกว่าปกติ นะครับ เพื่อที่จะดูว่าลูกจะออกไปทาง ซ้ายหรือทางขวานะครับ แล้วก็รับลูกกลับมานะครับ เป็นการฝึกปฏิกิริยาครับทำให้เกิด reaction นักกีฬาก็จะมีความรวดเร็วในการตัดสินใจได้ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ จะเห็นได้ว่าในขณะที่ลูกปิงปองออกมาจากข้างหลังฉากเนี่ยนักกีฬาจะไม่เห็นว่าลูก จะออกมาทางซ้ายหรือทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นนักกีฬาก็ต้องมีความโฟกัส แล้วก็ใช้ปฏิกิริยาในการที่จะเคลื่อนตัว เข้าไปตีลูกไม่ว่าทางซ้ายหรือทางขวาลูกสั้นหรือลูกยาวนะครับ เป็นการฝึกการตัดสินใจ เป็นการฝึกปฏิกิริยาตอบสนองโดยฉับพลัน นะครับ ซึ่งในหลาย ๆ กีฬาก็ใช้วิธีแบบนี้ผมก็เชื่อว่า เราสามารถนำวิธีการเดียวกันไปใช้กับกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วก็กีฬาชนิดอื่นก็ใช้ได้เช่นกันครับ